สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเย็นของวันที่ 18 นะครับกันยายน 2568 นะ หุ้นไทยเย็นตัวเลขจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะ ไทยเย็นทุกวัน นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ประกอบในทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ นะ ที่มาฝากติดตามด้วยนะครับเมื่อวานนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยส่วนท่านที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้ๆนะครับส่วนใครเหนื่อยก็ให้พักนะอย่าพายเรือทวนน้ำนะครับมันเหนื่อยนะนอกจากจะเหนื่อยแล้วทุนเรายังหมดด้วยนะครับประมาณนี้อย่าฝืนดวงชะตารู้ว่าตัวเองไม่มีโชคทางนี้ก็ให้หยุดเลยหยุดถาวรเลยก็ได้นะครับหรือมันอดทนไม่ไหวก็บาทสองบาทก็เล่นๆไปนะครับประมาณนี้ได้นะครับ ก็ลุ้นๆกันนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณ2 กับ 3นะครับ4 5 6 7 8นะชุดวินนะ เน้นที่3 4 4 3 3 5 5 3 3 3ครับ3 4 4 3นี่นับก็คือ7แต้มนะ7แต้ม3 5 5 3 8แต้มนะครับ3 6 6 3 9แต้มนะ3 6 6 3นี่คิดว่าคงไม่มา เพราะมัน9แต้มมันเลยในนั้นนะ2 3 4 5 6 7 8ส่วน2 4 4 2เนี่ย6แต้ม ก็น่าจะมาอยู่นะ2 5 7แต้ม7แต้มมันก็มีอยู่ในนั้นอยู่ในชุดวินก็น่าจะ มีโอกาสมา2 กับ 6เนี่ย 7 8 8แต้ม มันก็น่าจะมาอยู่นะเพราะมันมีในนั้นนะในชุดวินนะ2 3 4 5 6 7 8นะครับ8แต้ม นะประมาณนี้นะครับพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับขอให้มาเด้งๆนะครับวันนี้นะมาเด้งมาบนมาล่างเลยนะครับรอบเย็นนะครับส่วนรอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายเนี่ย อาจารย์จะไม่ได้ทำเยอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แมวพวกนี้มันดื้อจริงๆอ่ะ ข่วนมือ มันคิดว่าเล่นกับมัน เราเนี่ยเหรอจะลดตัวลงมาเล่นกับแมว เราต้องเล่นกับสิงโตขึ้นไป ว่าเราเป็นมนุษย์ สิงโต3ตัว5ตัวนั้น <laughs> ที่เป็นข่าว <laughs> ดีครับเกิดทันอยู่นะ อย่ามาเล่นกับพ่อ ดื้อจริงๆพวกนี้ ไม่เล่นหรอกกับแมวอ่ะไปเล่นกับสิงโตนู่นมันค่อยมีความหวาดเสียวมากกว่า ครับโอเคนะครับตามนี้นะ จริงๆครับ ครับ